ขอพูดบ้าง ก้อยอรัชพรเดือดฟาดคนทักมาด่าเรื่องน้องไนล่า ชาวเน็ตหลายคนพากันทัวร์ลง ก้อยอรัชพรโภคินภากร เรื่องน้องหมา ไนล่า ที่พากันบอกว่า ก้อยเห็นแก่ตัวไม่คืนน้องไนล่าให้นิกกี้งานนี้สาวก้อยได้ออกมาพูดอีกครั้งผ่านช่อง YouTube โดยช่อง TikTok โกยนัทไทดรีม Channel ได้เผยช่วงนาทีที่ ก้อยอรัชพร พูดถึงประเด็นข้างต้นบอกว่า มีคอมเมนต์พิมพ์มาด่าก้อยเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับน้องไนล่านะ ขอพูดในมุมของก้อยนะ ไม่ได้คิดว่าถูกหรือผิดแต่ขอพูดให้เข้าใจอีกรอบนึงละกัน หลายคนพิมพ์มาด่าว่าแบบกักพี่นิกกี้เห็นแก่ตัวมากหน้าด้านมากค่ะ คืนหมาเขาไปสิ ก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนมีความสัมพันธ์กับน้องหมายังไงนะคะ ไม่ได้มองไนล่าเป็นแค่หมามองเป็นลูกชายคนหนึ่ง แล้วพอวันหนึ่งเราเลิกกับเขาเรารู้สึกว่าก็จบหมามึงเอาคืนไปไม่ก้อยรักไนล่าเหมือนลูก ก้อยเลี้ยงเขาเหมือนคนคนหนึ่งการที่ก้อยเลี้ยงเขามาก้อยก็มีสิทธิ์เหมือนกัน ก้อยเชื่อว่าไนล่ามีความสุขที่ได้อยู่กับก้อยและพี่นิกกี้ ถ้าวันหนึ่งพี่นิกกี้มีคนคุยใหม่แล้วเขาไม่โอเคกับความสัมพันธ์นี้ มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องคุยกันอยู่แล้ว